คลิปนี้จะพาย้อนกลับไป 10 ปีที่แล้วนะครับในหมู่บ้านสระคูณตำบลโคกสว่างอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับแต่ก็เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ
บอก
มากมายนะครับทำให้เราได้คิดถึงวันวานแล้วก็ได้ดูคลิปนี้ครับโดยบริเวณนี้นะครับจะเป็นบ้านของคุณยายของผมนะครับแล้วก็บ้านของคุณป้านะครับแล้วก็เป็นบ้านหลังเก่าของผมที่เคยอยู่ตรงนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ เมื่อกี้เป็นบ้านของพี่สาวนะครับตัวนี้จะเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านในปี 2558 นะครับบ้านแกยังคงเป็นหลังอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นรูปภาพนะครับที่พวกผมเคยไปถ่ายนะครับลูกหลานผู้ใหญ่บ้านนะครับเคยไปเล่นอยู่ตรงนั้นเป็นประจำนะครับย้ำว่าเล่นจนดึกจนดื่นตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับที่นี่เป็นศูนย์รวมของกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มวัยชรานะครับตรงนี้เป็นรูปภาพตั้งแต่ตอนที่ยังมีบ้านเป็นหลังอยู่นะครับก็คือตอนนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่อันนี้เป็นการช่วยงานในการทำซองผ้าป่าทำอะไรต่างๆ ทุกคนจะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เยอะมากส่วนที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับจะเป็นบ้านของคุณยายนะครับตอนนั้นคุณยายของผมยังอยู่ทั้งสองนะครับแต่ว่าตอนนี้แกไปสวรรค์แล้วนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นบ้านหลังที่แกอยู่เป็นประจำนะครับ ตัวนี้ก็เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ มากมายนะครับ ใน 10 ปีที่แล้วนะครับ ทุกคนถนนเส้นนี้ต่างก็มีผู้คนสัญจรไปมานะครับ เนื่องจากว่าเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ คนต่างหมู่บ้านคนในหมู่บ้านก็มาติดต่องานต่างๆ ตรงนี้ครับไป
ถ้าย้อนกลับ
10 ปีที่แล้วก็เหมือนไม่นานมากนะครับ ทุกคนก็มีเทคโนโลยีต่างๆ โทรศัพท์ต่างๆ เข้ามานะครับ แต่ว่าแต่ก่อนตอนนั้นผู้คนนะครับยังคงอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผู้คนก็เริ่มจางหายไปตามกาลเวลานะครับ ทุกคนตรงนี้เป็นสถานพยาบาลนะครับ อยากบอกว่าตรงนี้คือผู้คนเข้าเยอะมาก ทุกวันเสาร์อาทิตย์คนจะมาตรงนี้เยอะมากๆเลยครับ เพราะว่ามีที่เดียวในหมู่บ้านแล้วก็เป็นครั้งแรกที่หมู่บ้านสระคูณมีสถานพยาบาลนะครับ อีก 10 ปีต่อมานะครับ ทุกคนสภาพที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือทรุดโทรมไปหมดนะครับ ผู้คนที่เคยอยู่ก็ต่างจางหายไปตามกาลเวลาขึ้นไปสวรรค์บ้างนะครับ ทุกคนตัวนี้บอกกันนะครับ มันเห็นแล้วก็ค่อนข้างหดหู่นะครับ เพราะว่าเราเคยอยู่ตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นคนมากมาย แต่ว่าทุกวันนี้คือบ้านแถวนั้นเขาย้ายออกกันหมดเลยนะครับ เหลือแค่ผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ที่บ้านยายของผมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสภาพแบบนี้แล้วครับ ทุกคนส่วนคุณยายทั้งสองก็ไปสู่สวงสวรรค์เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็บ้านหลังนั้นที่เป็นบ้านที่คุณหมอเคยมาแกก็ไปที่อื่นแล้วนะครับ ทุกคนอยากบอกว่าเป็นภาพที่น่าหดหู่แล้วก็น่าเศร้ามากครับ ทุกคนตัวนี้เป็นภาพที่เคยแบบ อยู่ด้วยกันอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าวันหนึ่งก็ทุกคนก็แยกย้ายกันไปนะครับ ทุกคนบ้านผู้ใหญ่บ้านตอนนี้แกก็แบบว่าเอาออกนะครับ แกไปทำอีกที่นะครับ ทุกคนที่ที่เคยแบบว่าพวกผมเคยไปเล่นไปเลาะนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนะครับ ทุกคนอยากบอกว่าน่าเศร้านะครับ
ก็มัน
แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าการเวลาก็ต้องเปลี่ยนไปทุกอย่างก็จะต้องเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นภาพที่เคยไปเล่นไปอะไรตอนนี้ก็คือบ้านหลังนั้นก็คือไม่อยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็ 10 ปีผ่านมาแล้วนะครับ จากปี 2558 ตอนนี้ก็ 2568 แล้วนะครับ ตอนนี้ 68 มันก็อัปเดตหลายอย่างครับ ทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันก็เปลี่ยนไปนะครับ ทุกคนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับ ทุกคนอันนี้เป็นเด็กๆนะครับที่เข้ามาเล่นแต่ว่าไปนะครับ ทุกคนเราก็คิดถึงเนาะแต่ว่าเราก็แค่ได้แค่ดูนะครับ ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ